สวัสดีครับ รถนางฟ้านะครับ วันนี้มาดู Nsr ตากลมนะครับอ่าสีแดงขาวสวยมากเลยนะครับคันนี้ หลังจากที่ปลุกปล้ำกันไปหลายวันนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยละ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอกสารนะครับมีเล่มเขียวแล้วก็ชุดโอนลอยครบเลยนะครับ ชุดโอนลอยก็จะมีสำเนาบัตรเจ้าของนะครับใบโอนแล้วก็ใบมอบมอบอำนาจนะครับเซ็นมาเรียบร้อยเขาจะเรียกเป็นชุดโอนลอย ลูกค้าก็เอาไปทำการโอนที่ขนส่งได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องภาษีขาดเกินสามปีนะครับอ่าขาดเกินสามปี ต้องทำยังไงก็คือเราเอารถไปโอนปกตินั่นแหละครับ แต่ว่าเราจะใช้ทะเบียนเดิมไม่ได้นะครับ เราจะต้องใช้ทะเบียนใหม่อ่าก็คือจดเล่มใหม่นั่นแหละครับ ก็คือเอาไปรถไปโอนปกติ ทางขนส่งเขาจะจดเล่มให้ใหม่นะครับ เล่มเก่าป้ายเก่าส่งคืนนะครับ เราจะได้เล่มใหม่พร้อมโอนเปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็ภาษีเต็มอ่าอันนี้เขาเรียกจดทะเบียนใหม่ได้จดจดเล่มใหม่นะครับ รายละเอียดนะครับ หลังจากที่เก็บงานอยู่หลายวันนะครับ น่าจะสามวันได้ ตอนที่ซื้อมาเจ้าของเขาก็แจ้งอะไร อะไรมันไม่ครบนะครับ อะไรมันไม่ครบ รถมาเหมือนประกอบประกอบให้ติดมา ตอนได้มาก็คือเครื่องนี้เครื่องยนต์นี่ดีเลย แต่ว่าระบบต่างๆมันไม่ครบนะครับ ใส่คาบูมาเบลอเลยนะครับ คาบูหัวใจสามแปดนะครับอ่าล็อกวาล์วกล่องวาล์วมอเตอร์วาล์วไม่มีนะครับ ล็อกวาล์วมาใส่คาบูใหญ่ปุ๊บสองทีก็ต้องผสมถังนะครับ ถังสองทีถังพักน้ำอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะครับ หน้ามงหน้าไม้ระบบไฟอะไรใช้ไม่ได้เลยครับ แค่สตาร์ทติดนะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์นี่ดีตอนใส่คาบูหัวใจผมเบิ้ลนี่ปั๊ดปั้นปั้นปั้นเลยนะครับ ก็คือเครื่องนี่กังวานมากนะครับ อันนี้เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บเรียบร้อย พวกรายละเอียดต่างๆนะครับ เรามาดูงานสี ชุดสีเป็นสี สองเค นะครับ อ่า มันก็จะสวยเงาประมาณนี้ ผมให้ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ ทั้งชุดสี สีโครง แล้วก็สีฝาเครื่อง มันจะหนีมีตำหนิจากการใช้งานนะ เพราะรถมันมีการใช้งานมาแล้ว เล็กๆน้อยๆนะครับ เนี่ย เนี่ย เห็นไหมฮะ อ่า แล้วก็รอยถลอกตรงนี้นะครับ แต่ว่าชุด ชุดอกนี่ครบเลยนะครับ ชุดอกนี่มีครบเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะประมาณนี้ สีโครงสีฝาเครื่องก็ทำมาแล้วครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ล้อแม็ก ล้อแม็กที่เห็นอยู่นี่เป็นขอบ สิบเจ็ด สิบเจ็ด นะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดล้อหนังน่าจะเป็นของตระกูล แอล เอส นะครับ ใส่เป็นล้อ แอล เอส แล้วก็ยางหลังนี่เปลี่ยนมาใหม่ ทรงรถนี่ได้เลยนะครับ มีเป็นใส่เป็นท่อเลสนะครับ ท่อเลสทรงกระดก อ่า แล้วก็มีเกียร์โยง อ่า ประมาณนี้ ส่วนระบบต่างๆนะครับ ระบบไฟผมเช็คให้หมดแล้ว ระบบไฟนี่ติดทุกจุดเลย หน้าไมค์ผมก็เช็คให้แล้วนะครับ เปลี่ยนสายวัดรอบใหม่ ความเร็วขึ้นนะครับ วัดรอบขึ้น เกจอุณหภูมิขึ้นนะครับ เกจอุณหภูมิผมเปลี่ยนเซ็นเซอร์ความร้อนให้ใหม่นะ ตอนได้มามันหักคานะครับ อ่า เปลี่ยนให้ใหม่เกจน้ำมันนี่ใช้ได้ อ่า นี่ครับ เปิดไฟเลี้ยวไว้ แต่มีครับ ไฟเกียร์ ไฟเลี้ยว ไฟสูง หน้าไมล์นี่ฮะ ติดหมดเลย คือหน้าไมล์นี่ใช้ได้หมดเลย แล้วก็ระบบไฟนี่คือใช้ได้หมดเลยทุกจุด พวกตำแหน่งสายไฟ ตำแหน่งสายพวกนี้ต่างๆ ก็คือผมเก็บให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิมนะ เวลาเลี้ยวซ้ายขวาเงี้ยครับ มันจะได้ไม่ติด ส่วนคาบูนะครับ ผมเปลี่ยนใส่เป็นของ N-Pro นะครับ อ่า ตอนแรกมันใส่คาบูใหญ่มานะครับ แล้วก็เปลี่ยนคอยาง ใส่มะกองครบเลย พวกประกับ อันเนี้ยผมก็เอาของ N-Pro ใส่นะครับ ไอ้ที่ผมซื้อเก็บไว้ แล้วก็มาทั้งสายคันเร่งเลยนะครับ มันจะได้แบบนะครับ ไม่ต้องแปลงเยอะ ก็คือจับใส่ได้เลย อ่า คอนเซปต์ผมก็คือต้องการให้แบบให้มันระบบต่างๆมันใช้ได้ครบ แล้วก็มันจะได้ขี่ง่ายนะครับ ถ้าเป็นคาบูใหญ่อย่างตอนแรกอย่างเงี้ย แล้วมันล็อกวาล์วมานะครับ มันขี่ยากนะครับ ขี่ยาก ส่วนระบบวาล์วนะครับ ที่ตอนแรกที่ว่าเขาล็อกวาล์วมา อันนี้ก็แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือซื้อมอเตอร์วาล์วมาใส่ แล้วก็กล่องวาล์วนะครับ สายวงสายวาล์วอะไรก็เรียบร้อยนะครับ ตั้ง mark วาล์วปิดเปิดนะครับ ตามคลิปวิดีโอนี้เลย ปัดปัดปัดตามคลิปเลยนะครับ อ่า ยางด้านหน้าก็ดอกยังเหลือครับ ซีลโช้คหน้าไม่มีรั่วนะครับ ซีลโช้คหน้า โช้คหน้าซับดีนะครับ โช้คหลังซับดี แล้วก็ใส่เป็นหม้อน้ำมีเนียมแล้ว ความร้อนปกตินะครับ ที่ผมไป test ดู ย้อนแสงนิดนึงนะครับ ถังน้ำมันค่อนข้างใสนะฮะใส่คาบูเอ็นโปรใส่โช้คผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เวลาแต่ว่าคันนี้เช้ามาปึ้งเดียวมันสตาร์ทติดง่ายนะแทบจะไม่ต้องดึงโช้คเลยนะครับ แต่ก็กันไว้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่สายโช้คเวลาเราสตาร์ทไม่ติดมันนะครับ คาบูมันอยู่ข้างในมันล้วงล้วงไปแทบไม่ได้เลยนะฮะ N เอ็น เอส อาร์ นี่เนี่ยโครงก็ไม่มีผุนะครับ สีโครงสีโครงเนี่ยครับเขาเก็บมาแล้วครับ มากล่องครบนี่ฮะถังพักน้ำถังสองทีอะไรอยู่ครบเลยข้างในผมล้างให้สะอาดหมดครับ นี่นะครับ โซ่สเตอร์ยังใช้ได้อีกนานครับโอเคกุญแจเปิดเบาะใช้ได้นะครับ โอเคชุดสีก็พวกเดือยพวกอะไรมันก็ยังอยู่ครบนะฮะ อ่า เนี่ยแต่ดังไฟเลี้ยว ครับไฟเบรกอะไรติดครบหมดเลย นี่นะ อ่า นะครับครบครบครับอ่าตำหนิมีตรงนี้นิดนึงนะปิดเปิดไฟหน้าแต่ว่ามันมันเลื่อนได้นะฮะ แต่ว่าปุ่มมันหายอันนี้ก็เป็นตำหนิแล้วกัน ครับเปิดไฟนะครับ ไฟสูงไฟสูงหน้าไมค์ก็ติด ครับ ล้อแม็กขอบสิบเจ็ด สิบเจ็ดนะครับทรงรถมันสวยใช้ได้เลยนะครับหน้าโหลดเตี้ยมานิดนึง อ่า เนี่ยท่อเลสเสียงใสๆนะครับทรงกระดก เนี่ยไฟตรงไฟท้ายติด ระบบเบรกดีทั้งทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ อาจารย์เบรกหลังใส่เป็นแบบแต่งด้วยแล้วก็นี่ฮะยางหลังที่เปลี่ยนมาใหม่ อ่า เดี๋ยวผมไล่ควันนิดนึงนะเพราะว่ามันมีสองทีผสมถังไว้ด้วยนะครับพอตอนแรกเขาผสมถังมาแต่ว่าอันนี้ผมใส่กระปุกอะไร เรียบร้อยหมดละพวกสายระบายต่างๆนะครับผมใส่ไปให้ครบหมดเลยสายสองทีก็ใส่เป็นแบบใสนะครับ จะได้มองเห็นน้ำมันสองที นะครับเบิ้ลติดมือสถานเลยนะครับวิ่งดีวิ่งดีมากนะครับที่ผมไป test ดูก็คือแบบ รถทรงล้อแม็กนะแต่เปิดคันเร่งมาวาล์วเปิดนี่ เหมือนวาร์ปเลยฮะมันดึงแรงมากนะครับรถวิ่งดีมากๆเลยนะครับใช้คันเร่งประมาณก็ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองหน้าไมล์ปาไปหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหกแล้วฮะ ครับวิ่งดีมากเลยคันนี้นะครับเครื่องยนต์เงียบกิ๊บ นะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาทำอะไรมาบ้างนะครับเราก็มาเซตแค่คาบูใหม่ระบบวาล์วใหม่ นะครับที่ผมไป test ดูก็สองกิโลกว่าๆครับเกือบสามกิโลนะครับความร้อนอะไรก็ปกติ off run ใช้ได้นะครับ อ่าระบบเบรกอะไรเงี้ยดีหมดเลย นะครับแต่ว่าจะมีตำหนิจากการใช้งานนิดหน่อยนะครับมันไม่ได้แบบเลี่ยมว้าวมากแต่สภาพโดยรวมถือว่าสวยครับ ราคานะครับ Nsr ตากลมคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่ สามพันเก้าร้อย บาท ได้สภาพแบบหล่อๆแบบนี้เลยครบๆนะครับ ระบบต่างๆใช้ได้ครบหมดเลย ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ เพราะว่าคันนี้ผมซื้อมามันก็เกือบ สองหมื่น แล้วมา เติมอะไหล่เยอะมากนะครับ เยอะมาก แล้วก็ใช้เวลาทำค่อนข้างหลายวัน อ่า ท่านใดสนใจครับ โทรมาเลยเบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ ทัก Line ขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ หรือจะทาง Facebook นะครับ เพจรถนางฟ้า เข้าไปชมรูปชม รายละเอียดกันได้นะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ในตัวเมืองลูกค้าสามารถมาชมตัวจริงได้ ท่านใดไม่สะดวกมาก็สามารถจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลย ราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะฮะ ค่าจัดส่งแล้วแต่จังหวัดที่ลูกค้าอยู่ อ่า นี่นะครับ Nsr ตากลมก็รีวิวประมาณนี้ครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเป็น N Pro นะครับ N Pro เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ